เจริญอินทรีย์ห้าเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าอันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัทธินทรีย์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญวิริยินทรีย์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสตินทรีย์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสมาธินทรีย์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญปัญญินทรีย์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าเหล่านี้อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล